ไม่เคยทำอะไรแบบนั้น
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบบางทีไปต่างจังหวัด
อืม
ค่ะ
นอนอยู่แล้วแบบตื่นขึ้นมาก็จะเห็นหลักกิโลเห็นหมายเลขเนี้ย
อ่า อ่าฮะ
ตลอดเห็นตื่นมาทีไร
คือเห็นเลขซ้ำ
เห็นเลขซ้ำเห็นเลขซ้ำเราก็จะบอกว่าเออเราเห็นเลขนี้ตลอดเลยนะแล้วเราก็บอกพอบอกปุ๊บก็ถูก
อ่าฮะ
ซึ่งตัวพี่ฝนเองไม่เล่น
อะไรอย่างเงี้ย ตัวเราไม่เล่นตัวเราไม่ซื้อเพราะเรารู้สึกว่าเราเคยซื้อนะแต่เราไม่เคยถูกแล้วไม่เฉียดไม่ใกล้
อ่า อ่า
แต่ไปบอกคนอื่นอะถูก
แต่บอกคนอื่นแล้วเราไม่ซื้อ มันออก
คนรอบข้างถูกหมด
เพราะว่าล่าสุดแม่นมาก 3ตัวตรงเลย
คนรอบข้างถูก ค่ะ 3ตัวตรงแต่ว่าเป็นเหมือน
งวดล่าสุดเนี้ยเหรอ
งวดล่าสุดนี้ค่ะเป็นใช
นี่ฮะ เลขอะไรครั่บพี่ฝนจำได้ไหม
806
806
แล้วได้มาจากไหน
806
806 พี่ฝน
ก็ไปจุดประทัดค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ถวายศาลพ่อปู่เพราะว่าเราไปของานขอการไว้
ที่เราเคารพนับถือ
ที่เราเคารพนับถือ
นี่คือศาลพ่อปู่อะไรครับพี่ฝนฮะ
ศาลพ่อปู่ปากคลองนาขวางวัดกาหลง
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่สมุทรสาคร
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ฝนนับถือเป็นประจำอยู่แล้ว
นับถือมากเลยเพราะว่าที่เนี่ยค่ะคือขอแล้วแบบได้สมปรารถนา
อือฮึ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลยก็ไปขอครั้งแรกของานนะคะ
ฮะ
ก็คือไม่ถึง3ชั่วโมงเขาโทรมา
confirm
confirm เลย
confirm เลย
ตอนนั้นขอ
แล้วโอนเงินด้วย
เหรอ
หรอ
ใช่
ปลากระป๋องป่ะ
โอนเงินเลย แล้วก็ขอพรีเซนเตอร์พอขอพรีเซนเตอร์ค่ะ3วันเขาก็พรีเซนเตอร์ก็
มา
มาเลย
confirm
ตามที่ขอ
confirm ใช
อ๋อ
โอ้โ
ก็เลย
่
ห
เชื่อเลย
ก็เลยเชื่อเลย่
ใช ใช่
ค่ะ
นะฮะรีบกลับไปแก้บนก็เลยไปถวายประทัด
รีบกลับไปแก้บน ใช่ค่ะ
จุดประทัด
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วคือไปถวายก่อนหน้านี้แล้วก็มีหมายเลขแล้วก็ถูกเหมือนกัน
ก็โพสต์ลงเรื่อย
ค่ะ
ก็โพสต์ลงเรื่อยๆว่าเราได้หมายเลขนี้นะ
ๆอ่าฮะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
ไม่แต่เห็นบอกว่าตอนไปถ่ายมูไนท์อะก็มองรอบๆสตูแล้วเห็นเป็นตัวเลข
ก็มีแม่ๆตบมือค่ะบอกว่า
อ่าใช่
ค่ะ
คุณฝนขอหน่อยขอ
<laughs> ใช่เขาชอบถาม
ชอบถาม
เวลาพี่เชาไปแม่ก็ชอบถามเชาเลขอะไร
ว่าเลขอะไร
เราก็แบบเอ๊ะอะไรเราก็มองไปที่มอนิเตอร์อย่างเงี้ยค่ะแล้ว
นะฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
มันขึ้นแบบว่าเราไปเห็นแบบเลขอย่างนี้ มันเด่นมากเลยแล้วก็
ในแล้วมอนิเตอร์มันมี
เออ
มันมีตัวเลขไงแต่ว่า
ตัวเลข แต่เลข5มันลอยมา
มันลอยมา แล้วเขาบอกอีกตัวนึงอีกตัวนึงนี่มันได้แค่ตัวเดียวแล้วก็ตัวไหนดีแล้วพอดีมอนิเตอร์เขา
อืม อ่าฮะ
run มาแบบว่า0 0 0 0 0 0 0คือเขาจะเริ่มต้นใหม่
อ่าฮะ
เราก็เลยโอเค
เป็น50
ก็เลยเป็น 40
อ๋อ
อัน
40
40
นี้ไม่ถูกแล้วนะ
ไม่เป็นจริงๆอ่ะอันนี้ไม่เป็นจริงๆอ่ะ
วิข้อนี้ก็ไม่ถูก
40แต่ก็ไม่แม่นนะมันออก04
อ่ะโอเคมันก็โอเค
อ๋อก็
โอเคก็กลับได้
แต่ก็ถูกกันทั้งสตูแล้วเขาก็แบบไปทีไรเขาก็จะถามว่า มีไหมมีไหมอะไรเงี้ยเราบอก
อ่ะงั้นวันนี้ดูหน่อยรอบๆสตูเรา
อ่ะพี่ฝนเอาซะหน่อยค่ะ
อ่าฮะ
เป็นเลขอะไรดีคะ
เลขอะไรดีพี่ฝนฮะ
อ๋อ เห็นเลข5
เลข 5 เลขอะไรอีกเลขอะไรอีก
เลข 5
แล้วก็เลข2นี่แหละค่ะ
เลข
โห พี่ฝน
นี่เราช่อง
วันนี้ทำงานง่ายเนาะ
GMM25 มันก็ต้องเล่นเห็นเลข2เลข5สิพี่ฝน
เออ
อ้าวก็ไม่รู้ว่ามองไป
เอามองที่มันไม่มีเลขอะพี่ฝนมองไปข้างหน้า
เอ้าแต่จริงๆนะอ้าวเลข5เด่นมาก
เห็นเลขอะไรไหม
เลข5
ใช่ป่ะ
ห้าเด่นนะ
เด่น
แล้วในเนี้ยมีแต่2 2 2 2เห็นไหม
อ่าฮะ
ในป้ายในแผ่นกระดาษเนี่ย
เออจริงด้วย
ไม่อันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะ
อ่าฮะ
อ่ะจริงอ่ะจริงนั่นไง25 จริงๆ
ใช่
ถูก
ด้วย
คือมันเด่นมาเลยอ่ะ
พี่ฝน
แล้วก็เลยแบบรู้สึกว่า
เราก็ไม่รู้
อันนี้มันเบรกสองไง
อ้าวเหรอ
มันก็มี2 2 2แต่พี่ฝนให้2ไปแล้วกัน
ก็นั่นแหละ
ในคิวการ์ดเขียนว่า222เยอะมาก
นี่ไงนี่ไงสีแดง2เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เออ
มันจะ
เอาแล้ว
มีสัญญาณ
อ้าวเป็นไงพี่เก๋
อะไรบอกแบบนี้
โอเค
มันจะมีสัญญาณถูก
เออแกก็หาได้ตอนนี้ไปหนึ่งแล้วเป็นไงบ้าง
นี่ ทีมงานเก๋เก๋เก๋
52 52
ก็เมื่อ
เก๋จดแล้วนะ
อ่าฮะ
กี้มันปิ๊งขึ้นมาถ้าอันไหนอันแรกคืออันนั้น
โอเค
อ๋อ
ความ
โอเค
วันนี้
รู้สึกแรก
25
52
252 แล้วแต่แล้วแต่
อ่าฮะ
แล้วแต่
ด้วยแล้วแต่ด้วย
อุ้ยอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่
เออ
ฝนจริงๆแล้วว่าก่อนหน้านี้พี่ฝนก็บอกพี่ฝนก็อาจจะเคยซื้อมาก่อนเคยอุดหนุนมาก่อนใช่ไหมคะ
เคยค่ะอุ้ยเคยซื้อ
แต่ไม่เคยถูก
แต่ไม่เคยถูก
แล้วพี่ฝนได้เซนส์เนี่ยได้มาเป็นอาจารย์เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็คือมันมีครั้งหนึ่งอะค่ะนอนฝัน
อืม
ว่า อันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่ว่ามีตัวเลข4กับเลข8ลอยมาแล้วชนหน้าเลย
ชนหน้าเลย
ใช่ลอยมาแบบตัวใหญ่ๆแล้วชนหน้าเลยอะ
เออ
มันเหมือนป้ายอะไรนะป้ายฮอลลีวูดป้ายฮอลลีวูดที่แบบว่าบูมแล้วมันมาชนหน้า
ป้ายบิลบอร์ด ฮอลลีวูดใหญ่ๆ
อ่า
เรา
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบ ตอนแรกไม่บอกใคร
อ่า
พอไม่บอกใครปุ๊บมันออกจริงๆแล้วก็หลังจากนั้นพอฝันอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็จะไปบอกคนอื่นนะ
อ่าฮะ
อ
อือฮึ
พอบอกปุ๊บืแล้วเราต้องไม่ซื้อนะพอเราซื้อ
ม
อ่าฮะ
มันจะไม่ออกเดี๋ยวเลข
เดี๋ยวเลขเคลื่อน
อ๋อเดี๋ยวเลขเคลื่อน
เคลื่อน
นะฮะ
บอกได้แต่คนอื่นแต่ตัวเรา
บอกคนอื่นใช่ใช
ไม่ซื้ออย่างนี้
นะฮะ
่
ตัว
แต่ว่า
พี่ฝนเชื่อตัวเองว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวพี่ฝน
เชื่อไหม
เชื่อค่ะเชื่อ
รู้สึกได้ยังไงฮะ
เรามีความรู้สึกว่าพอเราเกิดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
เหมือนกับว่าขอให้ราบรื่นแล้วก็ลุล่วง
อ่าฮะ
ขออย่าให้ได้มีปัญหาอะไรแบบนี้ขอให้มีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ
อืม
ค่ะก็คือมีจริงๆ
ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคในครั้งนั้นไปได้
ขอให้ผ่านพ้น ใช่
มันก็เกิดขึ้นจริง
มันก็เกิดขึ้นจริง